ลูกชิ้นค่ะ เน้นแต่เนื้อปลาค่ะ ไม่เน้นแป้ง เดี๋ยวคุณลองชิมดีกว่า แล้วจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง <laughs> เจ๊อ้อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นปลากรายทอดชัยเศรษฐีเรือทองค่ะ ร้านนี้ขายมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตรงนี้เลย ขายตั้งแต่ชุดละยี่สิบ พอของแพงก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเป็นตอนนี้ตัวละหกบาทแล้ว ลูกชิ้นพี่ทำเอง ลูกชิ้นตรงนี้จะแป้งน้อยมาก เพราะเราไม่ได้ใส่แป้งเยอะไง จะเน้นเนื้อปลา ก็มี สามสิบ กับ หกสิบ ลูกละหกบาท แล้วก็ถ้าเป็นดิบอย่างนี้ก็โลละสองร้อยพร้อมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ทำเองทุกวัน วันต่อวัน วันหนึ่งก็ใช้วันหนึ่งหกเจ็ดหม้อ ลูกชิ้นพี่จะไม่ตักขึ้น จะทอดเรื่อยๆ ลูกค้าซื้อแล้วก็ตัดเหลืองขึ้น ถ้าลูกค้ากินนิ่มก็จะประมาณนี้ อันนี้คือนิ่ม อันนี้คือกรอบหน่อย แต่ไม่กรอบมาก เพราะที่นี่จะไม่เน้นแป้ง ถ้าลูกค้ามาตูมตามก็ไม่ทันเหมือนกันแค่เนี้ย พวดเดียวเหมือนกัน สามสิบหกสิบค่ะลูกค้า พี่ราดหรือแยกคะ ลูกค้าเอาแตงกวาไหมคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าคนไทย เป็นนักเรียน เป็นวัยรุ่น เป็นขาประจำอ่ะ ส่วนมากขาประจำมากกว่า บางคนจบเป็นจมาราชาลัย จนทำงานแล้วก็ยังกลับมากินอยู่เลย ฝากด้วยนะคะ ร้านเออลูกชิ้นปลากรายทอดชัยเศรษฐีเรือทองนะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะ ปิดสี่ทุ่มค่ะ เอออยู่ตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ถนนดินสอ เสาชิงช้าค่ะ มาได้เลยนะคะ ลูกชิ้นค่ะ